สวัสดีนะคะ Fah Yongwaree ค่ะ วันนี้ก็เห็นว่าแบบแต่งตัวขนาดนี้แล้วน่าจะเดาได้นะคะ จะพามาบินนะคะ หลังจากที่กระแสตอบรับในคลิปก่อนเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะคะ วันนี้ก็เลยกลับมาบินอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษมากเพราะว่าจะมีคนขึ้นมาด้วยกับเราทดลองเป็นผู้โดยสารให้ฟ้านะคะ คนนี้เนี่ยจะเป็นผู้โดยสารคนแรก ๆ ของชีวิตฟ้าเลยก็ได้ เพราะว่าผู้โดยสารคนนี้มีแค่คุณแม่ที่เคยแบบนั่งเครื่องฟ้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยจะเป็นใครนะคะ จะใบ้ให้ก่อนเป็นนักแสดง เป็นศิลปิน แต่งเพลงก็ได้ หล่อเต้นก็ได้ ล่าสุดนะคะ ผันตัวมาเป็นดาว TikTok แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาจริงฟังแค่นี้ก็รู้แล้วแหละว่าใครอ่ะเดากันง่ายๆโอ้โห แขกรับเชิญเราเพียบเลยอ่ะเนี่ยนัดแขกรับเชิญตอน7 โมงเช้านะคะ นางน่าจะแบบบ่นอยู่เหมือนกันนัดอะไรเช้าขนาดนี้โหหมาวิ่งตามอ่ะคิดดูสิ
หมาเยอะทำไงเนี่ย
ว้ายมาแล้วเย้
ไม่กล้าลง มีคนมาต้อนรับด้วยอ่ะ กลัว <laughs> ไม่กล้าลง โอ้ยน่ากลัวฟ้า ผมกลัวความสูงกับ
ก็เดี๋ยวจะทำ emergency landing แล้วก็ให้เธอว่ายน้ำว่ายน้ำเป็นปะ
ว่ายน้ำอะไร
ตรงนี้ติดกับทะเลไงก็ปล่อยเธอลงเลย
ตลกแล้ว
จริงๆอ่ะมันมีปุ่มดีดตัวด้วยนะแบบดีดตัวออกจากเครื่องอ่ะเคยดูเปล่าแบบ
สรุปเอากูมาทำอะไรเนี่ย
เจมส์บอนด์อ่ะ
เอากูมาแกล้งมะเนี่ย
เคยดูป่ะเจมส์บอนด์อ่ะ
โอ้ยไม่เอานะฟ้า
ดีดตัวออกอ่ะ
ขอธรรมดา soft ๆอันนี้คือเราจะใช้อันนี้เหรอ แล้วคือพี่กับหนูสองคนหรือว่ามีคนอื่นด้วยสามคนเนี่ยนึกว่าแบบว่าแบบ
สามคนดีแหม ฉันก็ไม่กล้า
สุดยอดถึงขั้นแบบขับคนเดียวได้อะไรอย่างนี้
ฉันก็ไม่กล้าปล่อยให้พระเอกสุดดังของเรา
เอ้ยได้โหไว้ใจน้องอยู่แล้ว ไม่เคยขึ้นเลยแบบนี้ ไม่เคยเลย
จริงๆนักบินทุกคนไม่ว่าจะแบบ club airline หรือว่านักบินกองทัพอะต้องผ่านเครื่องแบบนี้มาหมด
อ่า อ๋อผ่านเครื่องแบบนี้ก่อน
ใช่ อันนี้เป็นเครื่องแบบเริ่มแรกของนักบินทุกคนเลย
แล้วคือปกติเวลาฟ้าจะมาขึ้นบินนี่คือมาขึ้นที่นี่ไหม
ใช่ ส่วนมากจะมาขึ้นที่นี่
มันดูหวาดเสียวว่ะ เอาจริงๆนะ ผมอ่ะบอกก่อนเลยนะ ผมกลัวความสูง คือตอนแรกนึกว่าจะมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพราะเคยขึ้นแล้ว กลัวนิดๆหน่อยๆเฮลิคอปเตอร์น่ากลัวเอาจริงเฮลิคอปเตอร์น่ากลัว
แต่เฮลิคอปเตอร์น่ากลัวนะ น่ากลัวกว่าเยอะ
ไอ้นี่ก็น่ากลัวไม่ต่างกันเลย
ไม่ อันนี้มันแบบมัน control ได้แบบต่อสู้ลมได้ แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์มันส่ายอะ
จริงๆนะ ถ้าไม่ใช่ Fah Yongwaree เนี่ย ผมไม่มานะครับทุกคน
7 โมงเช้า
ใช่ ไม่ใช่แค่เสียวอย่างเดียวนะ แม่งเช้าด้วย แล้วไม่ใช่แค่เช้านะแม่งไกลด้วย โอ้โหสมุทรสาคร ตายแล้ว Fah Yongwaree
เออ
แต่ได้ เอาเพื่อน้องพี่ทำได้
ละครเรามันจะ on แล้วไง
ใช่ ก็ต้องฝากละครด้วยนะครับ เธอเขาเงาแค้นนะครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
จบนาบีปุ๊บต่อเลย งงเลย
ไม่ได้พักเลย โอ้โห
เอ
หน้าติดจอตลอด
องงเลย
ก็คือแบบว่าฟ้าก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วถูกไหมเวลาแบบจะต้องขึ้นขับหรืออะไรเงี้ย
ก็ตื่นเต้นว่าแบบเวลาบินกับครูไทยอ่ะเขาจะชอบแบบวัด
อ๋ออันนี้ก็คือครูด้วยเหรอ
เขาเป็นครูที่ไทยพอเขาเจอแบบเด็กนอกอ่ะเขาก็จะแบบชอบวัด
ครับ อยากรู้แน่สักแค่ไหนวะเด็กนอกเนี่ย
เออ
เออ
เก็บพลังงานไว้ไหมล่ะ
เออ
ครูคะสนามบินมี PIPA ป่ะคะใช่ว่าใช่ป่ะวะปาปี PAPI
ปาปี้
ปาปี้
ไม่มีจ้ะ
ปาปี้คืออะไรบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านเข้าใจด้วยปาปี้คืออะไร
ลงไงอะ ปาปี้คือไฟแบบสี่อันที่วางแบบอยู่บนข้างรันเวย์
No.
อ๋อ
เพื่อบอกว่าเราอะอยู่สูงอยู่ต่ำจากรันเวย์
ปาปี้มีกี่ดวง
สี่ดวงค่ะ
นี่
มีสีอะไรบ้าง
แดงขาวค่ะ
ปาปี้ย่อมาจากอะไร
นี่ ปาปี้ย่อมาจากอะไรเป็นไงครับโดนรูปคมครับเด็กนอกป้าวะ
ไอ้นี่ก็ชม เออปาปี้ย่อมาจาก อะไรสักอย่างอิน
อะไร
มันเถอะข้ามไปข้ามไปข้ามไป
อ๋อ
ไม่ช่วงที่ผ่านมาอ่านกฎหมายเยอะไงใช่ไหมไปสอบนักกฎหมายอีกดูดิเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงแม่ค้านะเป็นนักบินนะโอ้หลายอาชีพไปหมดทำงานหลายอย่างเหมือนเป็นหนี้อ่ะเอาจริงๆเป็นหนี้หรือเปล่าที่
อ๋อ นักกฎหมาย เอาหมดเลย
เราก็เหมือนกันน่ะนี่ก็พ่อค้าขายข้าวมัน
บ้านอ่ะ
เอาเหรอ
ไก่
อ๋อครับผมจะเจ๊งแล้วนะครับไปกินด้วยนะครับผม
โอ้เอา medium turn ก่อน bank 30 องศา เสร็จแล้วก็ steep turn
ไอเนี่ยตายสตีเพลิน
เฮ้ยอะไรทำไม
60 องศานะ
คือยังไงครับ
เครื่องก็จะเอียงกับ
หมุน
เครื่องเอียง
พื้นโลกประมาณ 60 องศา
เดินเอียงก่อน
ผมกลัวความสูงนะครับ
ตรงนี้ครับ ขึ้นไปมันไม่กลัวแล้วล่ะไม่กลัวแล้ว
<laughs> ไม่เท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ
โอ้ครั้งก่อนครูอ่ะทำเอาไว้อ่ะ
จำไม่ได้แล้วครูความจำเสื่อม
เอาสกลัว steep turn โอ้
แล้วก็
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็
ไอ้ฟ้าพาพี่มาทำอะไรเนี่ย
เออเชิญผู้โดยสารขึ้นหลัง
พร้อมก็ได้ เอาละครับทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการของน้อง Fah Yongwaree นะครับคือการเอาพี่ชายมาแกงนะครับผมคือผมเนี่ยก็ไม่สันทัดกับความสูงเท่าไหร่นะครับแต่น้องก็บังคับมานะครับเราก็ต้องมานะครับก็เราจะมีกฎให้อ่านด้วยนะครับผมแต่ด้วยความที่น้องเป็นเด็กนอกนะครับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับอ่านไม่ออกนะครับ
Clear clear
เพื่อ
นี่เป็นไงมีเคลียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เคลียร์เดี๋ยวลงไปได้เคลียร์กับพี่แน่นอนนะครับบอกเลย
นี่ สตาร์ท
<laughs> มีนี้ให้จับก็ดีเหมือนกัน โอ้ my god
Flap ใน
แบบ
อันนี้มี
เช็คเอา
flap
one
สอง
two three เช็ค
สาม control free
Control check เนี่ย new เลยนะครับเนี่ย Piper new เลย
ดูเหมือนจะไปกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ดูเหมือนต้องเช็คหลายอย่างมาก
ต้องดูอะค่ะว่าเครื่องเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าเราเช็คเครื่องแล้วเราต้องเช็คคนก่อนว่าคนเนี่ยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
พร้อมไหม ว่ายน้ำเป็นแต่ไม่อยากว่ายวันนี้
ครูคะครูบอกเขาหน่อยว่าเครื่องเราอะมีที่ดีดตัวออกด้วยนะคะ คือกดปุ๊บแล้วที่นั่งหลังเขาจะแบบดีดออกไป
อ๋อ
Release
แต่ไม่น่าจะใช้วันนี้แหละนะ
โอเค bye go.
ครับผม
วันนี้เราจะขึ้นแบบ short field take off นะครับ Contact ready for departure
Destination traffic, Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo. Take off runway 13 straight out. West Ocean traffic.
ครับรันเวย์16ครับเคลียร์ไปก่อนครับ
West Ocean traffic, Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo, clear for take off runway 13.
เอ้ good เอา
เสียงดังแล้ว
Let's go ปล่อยเบรก release brake
แล้วนี่หนูขับเองด้วยมา
เนี่ย
เออขับเองขับเองขับเอง
เสียว
โอเค rotate
ว้าวครูหัว
positive climb
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
I believe I can fly.
โอ้ยไม่ต้อง believe เลยไฟอยู่ตอนนี้ คุณครูครับผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะบินเป็นมากเนี่ยมันยากมากไหมครับไปเรียนเข้ามหาวิทยาลัยหรือต้อง
ไรเซต้องมาเรียนที่เป็น Flying Club ที่เป็นสถาบันการบินอ่ะ
ผมก็มาเรียนได้เหมือนกัน
ได้
มาตรวจร่างกายแล้วก็มาเข้าคอร์สได้เลยอ้าวเริ่ม mission medium turn
Sun Challenger.
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ยังแค่ medium อ่ะ
โอ้ มันเล่นสนุกเลย
ยัง right turn step เอา45ก่อนแล้วกัน
คืออะไร45อย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละ
ไอ้บ้า
ดึงเล็กน้อยอ่ะไป รอบเลย
ไอ้บ้าแล้วจะมาร้องดังกว่าพี่ทำไมเล่าเอ็งบินอยู่
เอาโลเอาต่อไป power on แล้วกัน power on stop
โอ้ยแม่แล้ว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 
20 องศา
รู้สึกมันเครื่องมันจะดับยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เอาไม่เอา ไอ้ฟ้าเอ็งพาพี่มาทำอะไรเนี่ยโอ้ยครู
ช้า
โอ้ทำอะไรเนี่ย ผมอยากให้คนมาเห็นเหมือนที่ผมเห็นจังเลย
ยังอยู่ดีไหมครับ
ยังอยู่ดีครับ
ประทับใจอะไรในแบบกองถ่ายเจอเขามากที่สุด
ตอนนี้ไม่ประทับใจเลยตอนนี้ พี่บอกเลยนะว่าตอนถ่ายเธอเขาเงาแค้นเนี่ยพี่ประทับใจในตัวน้อง Fah Yongwaree มากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยป้าพาพี่มาทำอะไรเนี่ยตอนหนูเจอพี่อ้อมครั้งแรกหนูรู้สึกไง
กลัวมาก
เขาดูดุไหมดู
เขาดู
แต่จริงๆแล้วพอรู้จักไปเรื่อยๆเป็นไง
เขาเป็นคนตลกอะแต่แม่เป็นคนตลกร้ายอะ
ได้เล่นละครกับพี่สายป่านเป็นไง
ถือว่าเป็นแบบโบนัสชีวิตอะ
เพราะว่าพี่สายป่านนี่จริงๆเขาเหมือนครูอะสนุกดีนะกองเนี้ยสนุกมาก
เอาเดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำท่าจีนกันหน่อยอยากดูชัดๆเปล่า
ไอ้ชัดๆต้องเป็นยังไงเหรอฮะ
แบบนี้ไงครับ อย่างเงี้ยจะเห็น
ชัดแล้วครับโอเคนะครับ
ชัดยัง ชัดยัง
โอเคครับ โอ้โห
เอาข้างขวาด้วยไหม
เอาไป โอ้ย
เดี๋ยว เอาโอเคสู่เอาคุยต่อ
อันนี้แม่น้ำท่าจีนใช่ไหมฮะ
แม่น้ำท่าจีน
ส่วนผมนี่ท่าจะบ้าแล้วนะฮะ นิดเดียว
มีละครแนวไหนที่แบบอยากจะเล่น
จริงๆพี่อยากลองเล่นแบบแอคชั่นดูอะเธอเขาเงาแค้นอะมันก็แบบบูมากแล้วนะต่อยตีอะไรเงี้ยแต่อยากลองเล่นแบบยิงปืนเหมือน The Player ไปเลยนึกออกปะแล้วหนูว่าอยากเป็นนางเอกในเรื่องแบบไหนอีก
เป็นนางเอกในเรื่องแบบที่มีคริส พีรวัสเล่นนะ
ไอ้ยา ไม่ติดเลยยาวพี่มาบินอีกก็พอ
อ้าวถึงสนามบินแล้ว
โอ้โหทำไมลงเร็วจังเลย
เราเจออะไรปุ๊บเราอาจจะ ลึกหน่อย
พี่ไม่เอาโอ้ไม่บอกก่อนเลยโอ้โห เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับน้องฟ้าจะทำการ landing นี่
มุมนี้แหละสวยงามถ้ามันหนักก็ trim ไม่หนักก็โอเคสวยงามเยี่ยม good โอเคเยี่ยม good โดดลง ตึ้มลงไปแล้วท่านผู้ชม
สุดยอดครับ
อ้าวสไลด์เท้าขึ้นไปเบรก แล้วเนี่ย
โอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวานิดหน่อยซ้ายขวานิดหน่อย นี่ ไปยงบุรี solo landing
โตเลยขนาดนั้นอะไรอะคะ
ดีใจได้ลงมาแล้ว
ผมรอดแล้วครับทุกคนโอเค สนุกดีครับสนุกดีไหวแต่ให้เอาอีกก็พอดีกว่าครับผม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย ดีมากไอ้หนูขับเครื่องบินเท่อยู่ตั้งนานมาพลาดตอนลงแค่นั้นเอง
ขอบคุณครูมากเลยนะคะวันนี้หนูได้ land ในรอบ2 ปี
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช่ผมแน่นอนนะฮะที่จะมีความสนใจจะมาบินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีคนเขาดูแล้ว
วันนี้พระเอกไม่หยุดพูดเลยครับตั้งแต่ไปยันลง
พระเอกอุทานเยอะมาก
เวลากลัวจะเป็นแบบนี้ครับผมถ้าสมมติว่ามีแบบน้องๆเขาอยากเท่เหมือนพี่ฟ้าบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วอยากจะมาขับเครื่องบินเป็นนี่คือสามารถมาเรียนกับคุณครูได้เหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งที่นี่คือที่ไหนนะบอกเขาหน่อย
เป็น Flying Club
อ๋อเป็น Flying Club ใครที่สนใจอยากจะเท่เหมือนน้องฟ้ายงนะครับผมก็มาเรียนขับเครื่องบินที่นี่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณคุณครูค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ยินดี
ครับ
ต้องมาซ้ำครับ
มาซ้ำเหรอฮะซ้ำให้น้องฟ้าพาแขกรับเชิญคนต่อไปมาดีกว่า
ก่อนอื่นคือเราอ่ะบอกแขกรับเชิญคนต่อไปก่อนว่ามันดียังไงมารายการนี้นี่ สร้างความมั่นใจให้ช่องหน่อย
อันนี้ถือว่าพี่มาเป็นคนแรกของ
คนแรก
พี่เป็นคนแรกของคลิปนี้เลยก็ ทุกคนครับ อย่ามาเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ ทุกคนครับมาดีกว่าครับสนุกดีครับ นี่ถือว่าเป็นนางเอกไม่กี่คนนะที่แบบว่าขับเครื่องบินได้ด้วย พาไปจอร์จพาพี่ออฟพาอะไรอย่างนี้มาดีกว่า
เออ
คนต่อไปขอเป็นจอร์จเลยได้ไหม
จอร์จเหรอ
พาจอร์จ VR มา
ได้
เอาง่ายๆว่ามันต้องเสียวและกรีดร้องเหมือนพี่ โจทย์ของฟ้ายงนะ ถ้าเกิดจอร์จ VR มาทำให้มันกรีดร้องเหมือนพี่ให้ได้ บอกคุณครูเลยว่าขอ 60 องศาถ้ามันไม่ร้องอ่ะอันนี้ฟ้าก็ไม่ไหวเหมือนกันไอ้นี่ก็กรีดเหมือนกัน
ไม่ไหวเลย
เป็นนักบินนะแต่กรีดดังพอๆกับพี่เลย
ขอบคุณพี่คริสมากแล้วก็พี่คริสฝากละครด้วยค่ะ
ครับผมเธอเขาเงาแค้นครับทางช่อง GM25 นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ยังไงฝากด้วยนะครับผมเล่นด้วยกันเป็นเรื่องแรกเลยใช่มันจังคาร
วันจันทร์อังคาร แล้วก็หวังว่าจะมีเรื่องต่อไป
เอ้ยแน่นอน
เรื่องหน้าขอเป็นแบบบูบูแบบว่าโดดลงมาจากฮออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดร่มแล้วก็แบบยิงปึ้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 งแล้วก็ขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาฉากแบบนี้เยอะ
<laughs> บูได้แต่ขอไม่สูงได้ไหม <laughs> บูได้แต่ขอไม่สูงดีกว่าแต่วันนี้สนุกมากเลยขอบคุณมากเยหนู
ๆ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เรียกได้ว่ามาท้าทายประสบการณ์ใหม่นะครับผมได้ลิ้มลองครั้งเดียวพอ <laughs> โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะคะกับคลิปบินวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่คริสมากเลยนะคะที่สละเวลานะคะตื่นแต่เช้าเลยนะคะมาร่วมสนุกกันวันนี้นะคะขอปิดท้ายไปด้วยช่วงสาระนะคะมีคนถามว่าถ้าเกิดกลัวความสูงจะสามารถเรียนนักบินได้หรือเปล่านะคะตอบได้เลยว่าเรียนได้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าฟ้าก็เห็นหมอหลายคนนะคะที่กลัวเลือดนะคะแต่ก็ยังสามารถที่จะเอาชนะความกลัวตัวเองได้แล้วก็เรียนจนจบนะคะตอนที่ฟ้าเรียนแรกๆอะฟ้าก็กลัวเหมือนกันเนาะมันไม่มีใครที่แบบโหขึ้นบินได้แบบไม่กลัวหรอกเพราะมันเป็นแบบสิ่งแปลกใหม่สำหรับเรานะคะเรียนรู้ที่จะแบบก้าวข้ามผ่านมันไปทีละวันทีละวันนะคะจนวันหนึ่งที่มันแบบเกิดความเคยชินไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่คลิปที่เห็นนะคะอันนั้นคือแบบฟ้าไม่ได้บินมานานแล้วด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ steep turn ของที่ไทยนี่น่ากลัวมากไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใครที่กลัวความสูงก็สามารถเรียนได้นะคะยืนยันคำเดิมค่ะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์นะคะแล้วก็ subscribe ให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย